มานอน
โอ้
อืมโอ้โหอย่างเท่อะ
เอางั้นเลยเหรอ <laughs> แรงจริงมาฟอร์ด
เอาละครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาไถนาสักหน่อยนะครับผมมากับตัวแรงนะครับผม Ford แปดแปดสามศูนย์นะฮะแล้วก็ผานไถนะครับผมผานห้าด้วยนะครับผมโหลดมาจากช่อง อาร์ เค Gaming นะครับผมใครอยาก ใครอยากได้ก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมอ่าเขาแจกไว้อยู่นะก็วันนี้นะครับผมจะพาทีมงานเนี่ยไปลุยนาโลมนะครับผมก็ผมกับน้าป๊อปเนี่ยจะรับหน้าที่ไถนานะครับผมก็คือไถพรวนนะฮะแล้วก็น้อยเกมนี้เขาจะรับหน้าที่
ใช่ครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กับรถตีดินปานเจริญการช่างนะทุกคนนะก็สวยๆแล้วหล่อๆนะผมก็เป็นรถแจกนะทุกคนนะก็กับเทรลเลอร์นะผมฮีโน่สีแดงครับสีแดงแรงฤทธิ์ครับผมส่วนน้าป๊อปนะผมเป็น รถไถคูโบต้าเนาะทุกคนเนาะแล้วก็พี่ไม้เป็นรถไถฟอร์ดก็เดี๋ยวเราจะตีดินตามเขานะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยเนาะผมก็ขอมอบหน้าที่พิธีกรให้น้าป๊อปต่อได้เลยครับผม
ครับผมน้าป๊อป สามดี นะฮะวันนี้เราก็จะ เหมือนที่น้องไม้กับน้อยเกมนะฮะแจ้งมานะครับผมนะฮะ <laughs> เราก็จะไปไถนานะครับโอเคครับเริ่มกันเลยครับผมไปกันเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะพาทีมงานมาตรงไร่ยี่สิบนะครับผมอ่าประมาณห้าไร่นะครับผมนะนาที่เราจะไปไถนะครับแล้วก็เป็นนาน้ำท่วมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้นะครับรถเราเนี่ยจะติดลมหรือเปล่านะฮะไปครับผม
ไปครับพี่
เดี๋ยวเราจะนำทีมงานนะครับไปเดี๋ยวเราจะนำไป
ไปนำไปก่อนเลยนะฮะ
ไปครับผมไปครับตามมาเลยฮะออกด้านหลังนะครับผมอ่าทางออกก็จะแคบนิดนึง
กำลังกลับรถ โอ้ระดับเซียนแล้วพี่ไม่คงไม่มีคำว่าแคบหรอก
เอาไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ครับนะทาง
เอาเอาด้านหลังครับนะเอาด้านหลังหน้าเอาทางไหนอ่ะ
มาทางเดียวกับผมนะ
เฮ้ยทำไมกล้องมันเป็นไงวะ
อาจจะไปคนละทางกับผมไม่ได้นะครับนะ
พี่ไม้เราด้วยพี่
รับ รับงานไว้ที่เดียวกันนี้ไปถ่ายคนละที่นี่ไม่ได้นะนะ
ไปเลย
พี่พี่ไม่รอนะป๊อปก่อนเหรอพี่
อ้าวแล้วก็ไม่บอก ไม่บอกว่าจะออกฝั่งนี้เออ
เอาผมบอกแล้วว่าออกด้านหลังนะ
เอา
นะเดี๋ยวผมรอน้าอยู่
เนี่ยกล้องรถ กล้องรถเป็นไรไม่รู้เวลาเนี่ยมันขยับแล้วมันมันเข้าไปในรถอ่ะ
ใช่ครับผม
กล้องรถเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
มันมัน
อันนั้นต้นรถเป็นอะไรใช่ไหม
อ่า
เออมันโดดเข้าไปในตัวรถอ่ะ
ธรรมดาครับนะรถผม
เป็นเหมือนกันไหม
มันซูมหรือเปล่า
เป็น
นั่นแหละ
มันซูม
ใช่
มันซูมแล้วมันติดอ่ะมันกระโดดเข้าไปอ่ะ
อ่ะนะ
มันพุ่งเข้ามา
เอาทำไมตูดรถไถผมมันลอยวะเนี่ย
แก้ได้ไหมแก้ได้ไหม
มาครับ
มันไม่ได้อ่ะนะมันซูมอ่ะ
ตามไปครับนะ
เล่นแล้วมัน
เอ๊ะ
แล้วผมจอดรอ
ผิดทางผิดทาง
โอเคโอเค
เลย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 
ตั้งกล้องไว้บนสุดเลยเนี่ย
รอนะป๊อปกันพี่
อ่าเดี๋ยวเรามาเลี้ยวขวาตรงแยกตรงนี้นะเกมมันจะมีสามแยกอยู่อ่ะเดี๋ยวเกมเลี้ยวมาเลยนะ
โอเคผม ระหว่างนี้ผมจัดไอ้รถตีดินผมด้วยรถตีดินผมร่วง
ใช่โอเคมาเลยมาเลย
จะร่วง
มันก็จะเจอไอ้ซากอะไรสักอย่างเนี่ยแหละซากปรักหักพังอยู่ซ้ายมือ
เออตกทางตกทาง
นู่นมาแล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปรอแล้วกันนะครับผมหนทางอีกยาวไกลนะ
มาครับผม มาแล้วครับน้าป๊อปมาแล้วตีวงมาแล้วเราก็ไปต่อแล้วผม
ดูข้าวข้าวตัวนี้ก็เหลืองนะดูดิน่ามาเกี่ยวมากเลยอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้าวนานแล้ว
ใช่ผมเดี๋ยวแถวแต่แถวบ้านผมมันเขาเขาเกี่ยวกันแล้วนะพี่แถวบ้านผมอ่ะ
ใช่ไหมเออเนี่ย
ใช่พี่เขาเพิ่งเกี่ยวกันเย็นนี้เองมั้งแล้วเกี่ยวโอ้โหเพิ่งออกไปเลยอะ ตอนที่ผมไปเที่ยว
ข้าวกำลังข้าวกำลังเหลืองเลยเนี่ยตอนเนี้ยประมาณยี่สิบไร่ได้นะครับ
พี่ไม้ เจ้าบอลลอคอยดี
มาตามทางเลยเนี่ย
โอเคครับผมผมกำลังไป
Come on come on come on baby come on
เฮ้ยเฮ้ยมาถูกทางไหมเนี่ย
มาถูกครับนะมาถูกเลี้ยวขวาถ้าถึงแยกเลี้ยวขวามาครับนะเอานะนะไปผิดทางแล้วนะถึงแยกต้องเลี้ยวขวา
ถูกครับนะถูก เอ้ยนะนะเออเลยนะ
นะจะ นะจะไปผิดทาง
โอ้นะนะไปผิดทางอ่ะ
อ่า ขยับมาแล้ว
โอ้นับเลยไปเลยเหรอสุดจัดประหลัดบอกโอ้ดูดิ
มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นทางเลย
เออ
สุดยอดเลยอ่ะน้อยเกมได้ถ่ายทอดวิชาตีนผีให้ดับบ๊อบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เออ
เฮ้ยคลองคลอง
อ้าวเรียบร้อย
เอา ลวกไหมครับนะ
ล่วงอ่ะ
เรียบร้อยเนี่ยตกคลองไปแล้ว
<laughs> ไม่เหลือนะฮะบอกเลย
รอดอยู่ไหนอะ
อ๋อ
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
ผมนึกว่า ผมนึกว่าตอนนี้ผมก็นึกว่าผมจะไม่รอดแล้วเหมือนกันนี่เออ
สายโหดสายโหด
เนี่ยเรามาถึงหน้างานแล้วแล้วโอ้โหทำไมมันรกจังเลยวะ ชิบหายแล้ว โคตรรกนะครับ
เพลงนี้บอย ตรงไหนพี่
มีแต่หญ้าดูดิ
ฝั่งซ้ายมือเหรอพี่อ๋อนี่ตรงนี้โอ้ฝั่งขวามือ
น้ำท่วมด้วย มามาเดี๋ยวพี่เข้าไปจอดด้านในนะพี่เหลือที่จอดไว้ให้อยู่
เดี๋ยวจอดริมริมตรงนี้เลย
หาที่แอบเอาแล้วกัน
ครับผมเราขับรถเกี่ยวปลาเจริญเราดีกว่ารถเกี่ยวก็แย่ละ
เออ
รถตีดิน
จะเอารถเกี่ยวว่าไถนาเหรอแย่แล้ว
เอารถเกี่ยวมาตีดินไงพี่
เอ๊ะมา
ไปครับ
อ๋อ
แต่สามชาก็มาครับผม
ฟอร์ดแปดสามศูนย์ อูนป๊อปมาอย่างแรงเลยดูดิ นาหน้ามาทางพี่ ทางพี่ครับทางพี่ โอ้ผมไม่ได้เอาอันนั้นมาไม่ได้เอาผ่านดันมาเอ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้หรอก
ไม่ได้ใช้หรอกพี่แต่ผมมาไว้เฉยๆเอาไว้เวลารถมีมีแบบว่ามีคนขับแบบว่าเอารถไปติดแบบเนี้ยติดโคลน
เอาไว้ประดับไว้ประดับ
มาเดี๋ยวเราเริ่มไถจากตรงนี้ก่อนเลยละกัน
โอเค
เดี๋ยวครับผม
เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมรอไถต่อจากน้าป๊อปนะรอรอตีจากน้าป๊อปก็ได้
ได้ครับผมผมจอดรอ
โอเคลำก่อนไหมลำก่อนไหม
อืมเดี๋ยวดิ
แต่ลองไถดูหน่อยว่าไถง่ายป่ะ
น้าป๊อปมาแล้ว
เฮ้ย หูสุดจัดประหลัดบอก โอ้โห
ขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด
อย่างเท่อะ
รถผมกำลัง
ผ่านห้าอย่างเท่ว่ะ
รถผมกำลังรอบแบบว่ายังไงกำลังหอบไปเนี่ยเดินหอบไปเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ได้ทำงานเลยจะหอบมาได้นะ
รถผมมันเดินหอบพี่
เฮ้ยทำไมผ่านมันลงเองวะ
เออ เอาแต่เป้าจะไปผ่านลงเองอะ
เฮ้ย งานงอกแล้ว
ไหนนะไหนนะเดี๋ยวผมทำให้
ได้ได้ได้แล้ว
นะกดตัว วี นะเวลานะจะไถอ่ะ
จอยค้างหรือเปล่าครับนะ
เออเดี๋ยวมันลงเองอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่นะ
อะไรทางนี้
ไหนไหนผมดูหน่อย
ทางนี้
ผมดูหน่อยผมดูหน่อย กดตัวอะไรวะ
เวลา เวลาเราเหยียบคันเร่งอ่ะ
แต่เดี๋ยวมันต้องดูตรงเนี้ย
กดตัววีพี่วางลงวางลงกดตัววีครับพี่
อ๋อนี่ไงนะต้องกดตัว G มาที่ผานก่อนนี่แบบนี้
อ๋อ
อ่าได้แล้ว
โอเคโอเค
อ่ะ เอาแล้วพี่ดับเครื่องลงนะปั๊บ
โอเค โอ้ผมลืม
ได้ไหมได้ไหม
โอเค
ไอ้
ตอนนี้เรารอครับผม
ลงอีกแล้วน่าจะน่าจะเป็นที่ไอ้มันอันนี้กับคันเร่งอ่ะดูอย่างแล้ว
จอย
ใช่นะนะนะต้องตั้งอันนี้ก่อน
ไม่ไม่พี่มันเป็นที่จอยพี่จอยจอยน่าจะเป็นที่จอย
เอานะ
อ่ะเป็นที่
หรือน่าจะขับรถตีดินอ่ะ
ไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แหละ
ไม่นะถอดผานทิ้งไปเลยเชื่อผม
เออว่ะ ผ่านหน้าทิ้งดีว่ะ จึงนี่
แบนแบนแบน let's go ครับ let's go นะจอดขวางทางเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เออ
สุดจัด
ผมรอน้าไปครับผมนี่ผมยืนรออยู่นี่
อะไรวะ
รอริมอยู่ริมเครื่องนี่จะเปิดรถต่อไปละ
เฮ้ยทำไมมันถ่ายไม่เข้าอ่ะเหมือนมันจะถ่ายไม่เข้าไหมรู้สึกว่า
รถพี่แรงและรถพี่แรงเยอะไม่พอพี่พี่ต้องดูรถผม
เฮ้ยมันต้องถ่ายเข้าดิ เดี๋ยวรถเกมปั่นตามมันก็น่าจะเกลี้ยงไปเองอ่ะ นะถ่ายได้ไหม
ไอ้
ได้ได้
ผมตีดินยาวๆเลยครับผม
โอ้สบาย
ตามตูดครับผมโอ้โห
มามา นี
ครับขับรถตีดินยาวๆไปแล้วทุกคนเนาะ
่
น้าป๊อปมีแผนว่าจะทำรถตีดินเพิ่มไหมครับนะ
ทำไว้สามคันแล้ว
โอ้โห
สมบูรณ์พอพอเจริญพัฒนาแล้วก็ปานเจริญ สามรุ่นแหละ
นะครับใครสนใจรถตีดินสวยๆแล้วหล่อก็ติดต่อน้าป๊อปได้เลยนะผม
ได้ครับผมแต่ถ้าสนใจสนใจคนหล่อๆที่ติดต่อผมได้นะฮะ
เออไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อ
<laughs> เฉียบอ่ะ หยอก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 
แอบ
ขับรถมาได้
โอ้ตัวนี้ถ่ายไม่
ขบวนการ
เออเออ
เข้าอ่ะถ่ายผิดที่อ๋อ มันไม่ได้อยู่ในไร่นี่หว่าไม่น่าละมันถ่ายไม่เข้าเด้เราต้องถ่ายเข้ามาด้านในหน่อย
ฮะ อยู่ข้างนอกอ่ะถ้าไม่อยู่ข้างนอกมันถ่ายไม่ได้อะ
ผมก็ตีดินตามสูตรที่ไปอยู่นี่ตอนนี้
มามามาปั่นมาให้ละเอียดเลยเกม
สายบันเทิงครับผมรถเรานี่
โอ้ไถ ไม่ค่อยอยากจะเข้าอ่ะ อ่าฮะนี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออเนี่ยเป็นรอยอยู่
ผมต้องรอพวกพี่ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวรถผมมันเร็วกว่า
รถแรงกว่าเนาะ เครื่องตั้งไม่ใช่เครื่องสิบล้อแล้วนะที่เอามาใส่นั่นน่ะ
เครื่องเครื่องบินนะครับผมบอกเลยเครื่องบินเจ็ตอ่ะ ผมมาใส่ เร็วกว่าเจ็ตอีกนี่ตอนนี้ ไปครับผม จีตูดนะปั๊บไปเลยเลย พี่ไม้
ว่าจะได้
ไม่รอกัน ไม่ว่ารอกันเนี่ย
เอ๊ะรอทำไมนี่เราไถกันอยู่แค่นี้นี่
นะป๊อปตั้งลำหน่อยครับนะ
<laughs> ไม่ต้องรอเชื่อพี่ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ก็อะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เออ
มามานี่พี่กำลังแบบเก็บตามขอบอยู่เนี่ยเออเนี่ยโอ้เนี่ยดูดิละเอียดยิบเลยว่ะน้อยเกมปั่นนะฮะโอ้โหสุดจัด น้อยเกมสายปั่น
ธรรมดาพี่ เขาเขาเรียกเขาเรียกว่าการขับแบบว่า professional เนาะทุกคนเนาะธรรมดาครับผมน้อง
ดูดิมีไฟด้วยครับผมแม่
ๆไปโอ้ยเราเราต้องเก็บขอบโอ้แบบนี้เก็บขอบแบบนี้ไม่ได้ยากมาก
ไม่ก็ตามขอบขอบก็ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ เราเอาแค่เนื้องานก็พอ
หน้ามันลอยพี่ขอบขอบหน้ามันลอย
เชื่อพี่เกม เสื้อไอเสื้อไอ
ใช่พี่แต่ขอบขอบหน้าตรงด้านตรงขอบหน้ามันลอยพี่มันเลยไม่ได้ผมเลย นะครับผม
ไม่ขอบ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 มันอันนี้ไม่ได้อยู่แล้วมันมันเป็นอันนี้ มันไม่ใช่เนื้องานเนาะมันไม่ใช่เนื้อพื้นนา เอ๊ะทำไมรถพี่รู้สึกว่ามันไถไม่ค่อยเข้าเลยวะ รถพี่ไม่แรงพอ หรือเปล่า
ไปได้ไหมครับนะ
เอ๊ะผ่านยกไม่ได้ยกได้นิดเดียววะ
มันยกได้นิดเดียว
เพราะผมกดตัว V ขึ้นลงขึ้นลงนะนะ
ใช่
แสดงแสดงว่าน้าตั้งผิดหรือเปล่า
ใช่กดตัววีเหมือนกัน
<laughs> ดูน้อยเกมครับน้อยเกมเหมือนแบบว่า
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
<laughs> เหมือนเหมือนเขาใจร้อนมากเลยอ่ะ
รอสักรอสักรอบหนึ่งไหมอ่ะ
เออ
รถแรงรถแรงก็แบบนี้นะครับ
มันไปช้ามากเลยเนี่ยวิ่งแค่เท่าไหร่เองวิ่งแค่หนึ่งมั้งเนี่ย
เออ
รถผมอ่ะคูโบต้านี่ช้ามากเลยนะ
ผมรอตอนนี้ผมรออยู่นี่
น้อยเกมพร้อมที่จะซัดอย่างเดียวอ่ะนะบอกเลย พร้อมที่จะ ทะเยอทะยานอย่างเดียวอ่ะ
มาเลยมาเลย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าซัดทุกคำตอบพี่
สำหรับพี่น้อยเกมนี่ คืออะไรอ่ะ
<laughs>
คืออะไร
ไม่รู้
ผมไม่รู้เหมือนกันที่ผมก็พูดออกมาเหมือนกันเนี่ย
อะไรพี่น้อยเกม
เอ้ย เอ้ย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 ไหลไหลไหล ตะป๊อปถึงแค่นั้นก็พอแล้วนะได้อย่า
นะ
ได้อยากไปขอบดีนะผมขี้เกียจไปปั่นซ้ำ
<laughs> เฮ้ยตามขอบไม่ต้องอันนี้ก็ได้เกมเนี่ย
<laughs> โอเคครับผม ผมรออยู่ผมรอนาป๊อปไปไกลๆกับผมติดเครื่องก่อน
นี่
ไปแล้ว
<laughs>
รถพี่ไม้ไปนู่นแล้ว
อย่าไม่ค่อยไปอ่ะ
รถรถที่ไหนมันติดผ่านหรือเปล่าไม่อ่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปครับผม
นี่
วนเลยเนี่ยไม่ถอยละ
โอ้ยผ่านผ่านผ่านห้าเข้าดีมากเลยอ่ะปั่นละเอียดยิบ ตอนไหน
ผมก็บีบสามซ่าดิ
<laughs> พี่ในเกม
ครับพี่
<laughs> พี่ในเกม
พี่หมดม้าเหรอพี่
ได้เดี๋ยวพี่จะชนตูดเกมแล้วนั่นน่ะ
นอกรอบแล้ว
ไปไม่ได้ไปมาได้พี่
นอกรอบนอกรอบ
จอดก่อนพี่
เอ้ยจริงๆรถ จริงๆรถน้ำมันไปไวกว่านั้นนะ
ช่วยกันจับ พี่ช่วยช่วยจับปลาดุกหน่อยพี่
ฮะ ไปแค่นี้เอง มาขับดูดิ
ผมผมเคยเราเราเคยเอาไปไถนาเกมมันไปไวกว่านี้นะ
<laughs> ผานมันหนักหรือเปล่าผานมันใหญ่กว่าเยอะนะ
มันน่าจะ ไอ้ผานผานผานมันน่าจะกดดินนะนะ
ผานมันใหญ่กว่าด้วยนะ
อันใหญ่กว่ารถ
รถมันเล็กเครื่องมันเล็กคันนี้ หกร้อยหกกี่แรงม้าคันนี้วะ
<laughs> ไอ้ยี่ห้อไม่ตรงรุ่นเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะ รุ่นไม่ตรงยี่ห้อเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะ
อะไรเนี่ยผมอะไรไม่ตรงรุ่นนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะตัวเลขไม่ตรงกับรุ่นอะไร <laughs> ประมาณเนี้ย
ดัดแปลงรถดัดแปลงเนี่ย
อันนี้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไปซื้อรถผีมาทำเลย
เอ้ย เสียดายอีกแล้ว
โอ้โหดูเข้าดีมากเลยว่ะผ่านห้า
รถผมก็เข้า
มันไถ
เข้าดีมากเลย
คือคือมันไถพรวนดีนะรู้สึกว่านะ จะไถพรวนแบบพรวนกว่าผานสี่เยอะเลยอ่ะ
พี่ดูรถผมผมกำลังตามตูดน้าป๊อปไปอยู่พี่ นะครับผม เราก็ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ
นี่ไม่ต้องรีบโอ้โถ
โอเคเราใกล้โอ้ยใกล้เสร็จแล้วนี่พี่
ใช่ ไปลุย
นะครับผม ลุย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 
พี่ในเกมนี้นั่งในห้องแอร์สบายเลยอ่ะโอ้โหอิจฉาว่ะเอ้าเราก็มีห้องแอร์นี่ว่ะ
ครับนะแต่รถผมแต่แต่แต่ในชีวิตแต่ในชีวิตจริงผมนั่งตากพัดลมนี่
เออ
พี่ไม้อะตากห้องแอร์ทุกคน
อ่าเราขับรถนี่ไงขับรถไถไงก็ต้องแบบเอ่อมีตู้แอร์ใช่ไหมเออ
ในชีวิต
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ในชีวิตจริงในชีวิตจริงพี่ไม้ก็มีแอร์นะทุกคนนะ
ใช่ครับผม
จอดรอพี่
แอร์แอร์กีครับแอร์กี
วันนี้ปลาช่อนปลาช่อนพี่ปลาช่อนปลาช่อนนี่นี่
จัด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 เอาสวิงไหมสวิง
ได้ละ ผมจับได้ละ
<laughs> ไปอย่างไว
มาแล้วผม
ไปอย่างไวเลยอ่ะโอ้พี่ในเกม
ไปเรื่อยๆเลยพี่เรื่อยๆเลย เขาเรียกว่าความนี่นะผมผมจับปลาช่อนปลาดุกนี่
แล้ว
ปรับสู่วงเลี้ยวแล้วทุกคน
let's go let's go
เอ้ ย
yo yo let's go
ติดอยู่พี่ติดอยู่ อ๋อทำไมไถเข้าไปแบบนั้นไอ้
อ๋อนอนอนโอ้โหครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรอบใหม่เลยนะฮะฝั่งนู้นเลย
พี่ไม้ พี่ไม้ไปตั้งรอบใหม่แล้วทุกคนลำใหม่แล้วตั้งลำใหม่ไม่ใช่รอบ
นี่
มาผิดเอามาผิดคันซะแล้ว
จะจะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ให้ผมช่วยดันไหมครับนะ
เอานะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ผมช่วยดันไหมครับนะ
รถติดแล้วนะโอ้โหน่าจะติดไม่ได้นะ
เดี๋ยวเอารถไป
ไปไหมครับนะ
เปลี่ยนลูกปืนก่อนลูกปืนมันแตก
เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่ามันไปไวกว่าไปไวกว่าเดิมแล้วน่ะ
อ๋อลูกปืนฐานมันแตก มันก็เลยหนักเดี๋ยวไปดูก่อนขึ้น
มันมันถ่ายไม่ไปผมว่านะ
ขึ้นไปดูก่อน
อาจจะระบีใหม่ครับนะลองดู
มันน่าใช้ผ่านตัวไหนอ่ะ
เมสซี่หกสี่หนึ่งหนึ่ง
อีผ่านผ่านเท่าไหร่ครับนะ
สี่
ทำไมผมมองจากนี้ไปเหมือนเป็นห้าเลยอ่ะ
สี่เนี่ย
นะครับพี่ ผมกำลัง
ไปไป เล่นงานกันต่อเล่นงานกันต่อฮะ <laughs> โอเค อัดจาระบีเรียบร้อยฮะ
อาจารย์ระบีแล้วพอไปอาจารย์ระบีแล้วรถพังฮะ ว้าวเขาจะจี้ตูดเราอ่ะ เจ็ดเค
ตอนนี้ผมตอนนี้ผมอัดตูดพี่เนี่ย
แรงจัดว่ะ มาแล้วมาแล้วนี่เดี๋ยวเจอนะป๊อป
พี่ไม้ไถลากยาวไปไหนพี่
เกมเลยดันพี่โถ
เอาผม
พี่เนื้อเกมนี้ชอบแกล้งเรานะครับผมไม่เหมือนเราเลยที่ไม่เคยแกล้งใคร
ไปครับผม ไม่เชื่อครับผมชอบกดตัวรูปผมประจำไปครับผม
<laughs>
ไปทุกคน ไปไวครับไปไวได้ไปไวยังครับนะ อ่าผมช่วยอ่ะ ผมช่วยแล้วนะ
โอ้เร็วกว่าเดิม โอ้เร็วกว่าเดิมทะลุไปแล้ว
อ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลย
ดิฟ
ถึงขั้นดันเลยเหรอโอ้สุดจัด
ดันเลย ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย ไปไวครับนะนี่
สุดจัดสุดจัด
turn turn ดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว
นั่นแหละครับ
เอ้ยพอแล้ว
เออ นี่ผมมาช่วยผมผมมาช่วยน้าแล้ว นะครับผม เราวนไปดีกว่านะทุกคนนะ
โอเคเก็บงานเลยนะผมขึ้นไปก่อนแล้ว
นะ โอเคครับผม
อ่าพี่นายเกมจัดเลยครับพี่นายเกม
รถ รถมันพังครับรถมันพังครับตอนนี้โอ้โห
กวาดเลยพี่นายเกมกวาดเลย
ไม่ได้เลยนะ
อ่าพี่นายเกม ฝากพี่นายเกมด้วยนะครับผมอ๋อโอ้โหดูดิดูดิซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย
เอ้ย
ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยโอ้โหเป็นไง
อ่าครับผมตีดินเสร็จสิ้น
อืม รถไถดิฟ ถ่ายดิฟป่ะรถไถดิฟโอ้โหอย่างแรงครับอย่างแรง
อ่า
อ๋อนอนนอนนอน
โอ้
อืมโอ้โหอย่างเท่ว่ะ
เอางั้นเลยเหรอ <laughs> แรงจริงว่ะฟอร์ดเนี่ย
โอ้โห
มันไม่ธรรมดา
<laughs> โหแรงครับนะแรงแรง บอกเลยว่าโคตรแรงครับผม
งั้นผมดับไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะล้างอยู่พี่เป็นโคลน
เลยได้เลย
ต่อผ่านไว้ก่อน
รถนะนะนะ เดี๋ยวผมขอลองหน่อย
นะ
ผมอยากลองรถนะจังเลยอ่ะ
เอา
เออ
ทำไมรถน้ำมันไม่แรงอ่ะผมไม่เข้าใจเลยอะ
ไปพี่
เอา
<coughs>
<laughs> ลองดูลองดู ขับจนง่วงนอนอ่ะ
พี่ไม้ลองของครับผม
<laughs> ดูดิ
โอ้ผมเข้าใจนะป๊อปแล้วแหละ
เอาซะง่วงเลยอ่ะ เดี๋ยวเรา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 ขึ้นฟอร์ดหน่อยนะ
เออ
อ่ะ ฟอร์ดแรงครับนะฟอร์ดแรง
เอาจอดทิ้งไว้จอดทิ้งเฉยเลย
อ่ะจบไว้นั่นแหละ เอ๊ะนะป๊อปอยากลองฟอร์ดบ้างครับผม
แค่เสียงก็กินขาดแล้วผม
โอ้เสียง
โคตรแรงอ่ะนะบอกเลย
เร้าใจกว่าเยอะเลยเสียงมันอ่ะ เหมือนขับเต่าเลย
ลั่นอ่ะลั่นเร้าใจ
โอเค เรียบร้อย
โอเคปิดงานปิดคลิปนะครับผมอ่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับน้าป๊อป สามดี แล้วก็น้อยเกมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม